สวัสดีครับ ช่อง All Enjoy ห้าสิบสอง นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำธนบัตรอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทนะครับ แบบที่ สิบเอ็ด นะครับ ธนบัตรแบบที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมี ห้า ชนิดราคานะครับ มี ห้า บาทนะครับ สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ ห้าร้อย บาทนะครับ ธนบัตรแบบที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นธนบัตรชุดแรกนะครับ ที่จัดพิมพ์โดยโรงพิมพ์ธนบัตรแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนธนบัตรชนิด ยี่สิบ บาทเนี่ยประกาศใช้นะครับ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ความกว้างนะครับ เจ็ดจุดสองห้า เซนติเมตรนะครับ ความยาวก็ สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลัง อ่า อันนี้ด้านหน้าครับ ด้านหลัง ลายน้ำก็เป็นในหลวงรัชกาลเก้านะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ หลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ว่าเป็นเรือหงส์ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ ส่วนที่เป็นเรือหงส์เนี่ยเป็นธนบัตรที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ มีนะครับ มีแต่ว่าเป็นธนบัตรไม่แท้นะครับ เป็นธนบัตรที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ เพื่อจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งนะครับ เข้าใจว่าจะไปทำเรื่องเรื่องหวยนะครับ ที่ผมเคยได้ยินมานะครับ ไม่แนะนำให้ให้เก็บให้หานะครับ เพราะว่าเป็นธนบัตรที่ไม่อยู่ในในระบบนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ของแท้จะเป็นเรืออนันตนาคราชเท่านั้นนะครับ ส่วนเรือหงส์มีอยู่รุ่นเดียวนะครับ คือ หนึ่งร้อย บาทแบบที่สิบนะครับ ด้านหลังจะเป็นเรือหงส์นะครับ อ่า ถ้า ยี่สิบ บาทไม่มีเรือหงส์นะครับ เป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ แล้วก็ธนบัตร ยี่สิบ บาทเนี่ย ผมก็จะมาแนะนำหมวดที่หายาก แนะนำไว้เป็น สองหมวดแล้วกันนะครับ หมวดที่หายากก็คือผลิตแค่หมวดเดียวนะครับ มีอยู่สองรุ่นนะครับ มีเออมีอยู่สองหมวดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหมวดแรกก็คือนี่นะครับ สี่สิบ พี พอสำเภานะครับ สี่สิบ พี พอสำเภานะครับ ส่วนอีก อีก อีกหมวดหนึ่งก็คือ ห้าสิบสอง ซี อ นะครับ หรือ ห้าสิบสอง แซด อ นะครับ สองหมวดก็คือผลิต หมวดละหนึ่งหมวดเท่านั้นนะครับ ก็คือมี สี่สิบ พี นะครับ แล้วก็ ห้าสิบสอง ซี อ นะครับ เป็นสอง สองหมวดนะครับ อันนี้คือแนะนำคร่าวๆให้สองหมวดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะนะครับที่จริงที่หายาก ทั้งหมวดค่อม หมวดค่อมก็เยอะนะครับ ของธนบัตรรุ่นที่ สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ บาท ก็ สี่สิบ พี พอพอสำเภากับ ห้าสิบ ซี อ อ่างนะครับ ก็ไม่ผ่านการใช้ก็ สองพัน ถึง สามพัน นะครับ ต่อฉบับ ส่วนถ้าเป็นหมวดปกตินะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้ก็จะลดลงไปนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆให้สองหมวดก่อนนะครับ เผื่อว่าของใครมีก็ลองเช็คดูนะครับ สี่สิบ พี พอกับ ห้าสิบสอง ซี อ นะครับ หรือ ห้าสิบสอง แซด อ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรืออนันตนาคราชนะครับ ไม่ใช่เรือหงส์นะครับ โอเคครับ ถ้าหวังว่าหลายๆท่าน หลายๆท่านจะได้ข้อมูลดีๆเพิ่มนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ไว้พบกัน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ